ข่าวเด็ด789 10 ล้านไม่พอเอาไป 20 ล้าน บิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงเพิ่มเงินบริจาคให้ค่ายมวย 40 แห่งเป็น 20 ล้าน โดย Facebook ของชาตรีศิษย์ยอดธงได้โพสต์ว่า การเดินทางช่วยเหลือค่ายมวยของผม จะเริ่มขึ้นในสัปดาห์หน้า ระหว่างวันที่ 29 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ ผมจะเข้าเยี่ยมค่ายมวยที่ยากจนที่สุด ทั่วประเทศไทย 40 แห่งด้วยตัวผมเอง อีกทั้งผมได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเพิ่มเงินบริจาคจาก 10 ล้านเป็น 20 ล้าน ในฐานะ CEO ขององค์กรจัดการแข่งขัน muaythai ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระดับโลก ผมมีหน้าที่ช่วยเหลือและสนับสนุนระบบนิเวศ muaythai ซึ่งได้แก่โปรโมเตอร์ไทย ค่าย muaythai และนักกีฬาไทย แน่นอนว่าผมเองก็มีการลงทุนทั่วโลก ในระบบนิเวศของวงการ muaythai ผ่านรายการ Road to ONE ในหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือทุกๆ คน ยังไงโปรดรอติดตามข่าวใหญ่จากผมในเร็วๆนี้นะครับ ด้วยความร่วมมือกัน เราสามารถเปลี่ยนโลกและสร้างอนาคตที่สดใสเพื่อพวกเราทุกคน ประเทศไทยผมรักคุณ พักงาน3เป่าเซ่นคู่เพชร-เพชรป่าศักดิ์พร้อมแต่งตั้งบุญพาเข้าทีม เอฟเฟกต์คู่คาใจระหว่างเพชรสวนหลวงลดยกพ่ายคะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาในศึก muaythai 7สี ชนิดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังจากโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรได้ออกมายืนยันแล้วว่ากรรมการทั้ง 3 ท่านให้คะแนนผิดจริง เตรียมลงดาบพักงาน 3 กรรมการให้คะแนนโดยมีผลทันที ได้แก่ขันชัยเน็บบัวรัชกรดาราพันธ์และทวัฒน์ลังสยาโลม ซึ่งกระแสล่าสุดเตรียมมีการแต่งตั้งกรรมการเข้ามาทำหน้าที่ใหม่1คนได้แก่บุญพาปรากฏผลที่มีประสบการณ์ขึ้นห้าม และให้คะแนนมาอย่างยาวนานที่เวทีลุมพินี ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอการยืนยันจากผู้บริหาร muaythai 7สีอีกครั้ง พร้อมกันนี้ทางผู้จัดยังแจ้งว่า ถ้าหากกรรมการทั้ง 3 ท่านที่ถูกพักงาน ปรากฏหลักฐานว่าผิดจริง ก็พร้อมเล่นยาแรงถึงไล่ออกสถานเดียว
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน